สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกบานเช้าค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือบานเช้าสีนวลนะคะ เพื่อนๆ ดูสิ สวยสะพรั่งแบบนี้เราปลูกเอาไว้ริมทางเข้าบ้านค่ะ นี่ อันนี้เป็นถนนนะ ริมทางเข้าบ้านเรานะคะ นี่เป็นดอกบานเช้านะคะ ฝั่งทางที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นเป็นดอกบัวดินนะคะ เดี๋ยวตอนที่ฝนตกชุกๆมากๆ ก็จะเห็นมีบัวดินบานเนาะ ช่วงนี้ก็ฤดูแล้งชมดอกบานเช้าไปก่อนค่ะ บานเช้าที่บ้านเรามีสองสีนะคะ แล้วก็เป็นบานเช้าที่ไม่ใช่แบบโบราณนะ เป็นบานเช้าที่เห็นไหม มีเกสรใหญ่ๆ ตรงกลางใจกลางนี่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็มีความแบบเหลืองระเรื่อระเรื่ออยู่ใจกลางกลีบดอก น่ารักมากๆ สวยแล้วก็ทนนะคะ ปลูกก็ง่ายใช้กิ่งปักชำค่ะ นี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ สวยไหมล่ะ อันนี้คือสีเหลืองนะคะ มีสองสีค่ะ สีเหลืองกับสีนวล สวย สีเหลืองอันนี้เราได้สายพันธุ์มาจากเชียงใหม่นะคะ ก็สามารถนำมาปลูกได้ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็สามารถปลูกได้ ปลูกได้ทั่วไทยค่ะ เพราะว่าดอกไม้ชนิดนี้นี่คือแบบว่าง่ายๆนะคะ แค่ใช้กิ่งปักชำเนาะ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจกิ่งนะคะ เอาไปปักชำบ้างเราขายชุดละ 25 กิ่ง ราคา 100 บาทค่ะ เพื่อนๆจะซื้อ 2 สีใน 1 ชุดเลย เราก็จัดให้ค่ะ 2 สี 25 กิ่ง ราคา 100 บาท หรือจะซื้อสีละ 25 กิ่ง 2 สี 2 สี 50 กิ่งนะคะ ราคา 170 บาท เราจัดให้ค่ะนะคะ สนใจนะคะ ดอกไม้สวยๆที่บ้านเราโทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0814007137 นะคะ หรือว่าติดตามดอกไม้สวยๆของบ้านเราเลยเนี่ย ก็ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวย ฝากติดตามกันด้วยนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ